โตโน่ ภาคินพูดครั้งแรกบนเวทีลั่นขอโทษที่ทำให้มีแต่เรื่องเสียๆเราที่มันเลว ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากหลังจากเมนลินทร์ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่ ภาคินออกมาเปิดเผยปมร้อนในวงการบันเทิงนักร้องภาพลักษณ์ดีนอกใจแฟนต่อมาวันที่ สิบสาม เมษายน หกสิบแปด เพจบิ๊กเกรียนโพสต์ภาพนักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคินขณะเดินทางไปยังงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวตอกสุโขทัยโดยเป็นภาพโตโน่ ภาคินลงเครื่องบินที่สนามบินสุโขทัยช่วงเช้าวันที่ สิบสาม เมษายน หกสิบแปด โดยระบุว่าเช้า สิบสาม เมษายน หกสิบแปด ฉันเห็นเขาลงเครื่องที่สนามบินสุโขทัยคืนนี้เขามาเล่นคอนเสิร์ตงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวตอกสุโขทัย ฉันกับทีมงานจะไปตะโกนเรียกที่รัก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  จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาโตโน่ ภาคินได้ขึ้นเวทีที่ถนนข้าวตอกสุโขทัยโดยเพลงแรกที่โตโน่ร้องคือเพลงไม่รักดีของอุหฤทัยจากนั้นก่อนร้องเพลงที่สองโตโน่พูดกับแฟนเพลงว่าสุโขทัยขอโทษที่ทำให้มีแต่เรื่องเสียเสียเด้อส่วนเพลงที่สามขอมอบให้คนที่กำลังมีปัญหาในชีวิตทั้งนี้โตโน่ยังได้พูดกับแฟนเพลงอีกว่าทุกคนขอเสียงคนที่เคยเจอกับความรักที่ดีๆแต่เราที่มันเลวขอเสียงคนที่เคยทำผิดพลาดในชีวิตหน่อยได้ไหมเพลงนี้ขอมอบให้กับคนที่เคยทำให้คนที่เรารักเสียใจชื่อเพลงเพิ่งรู้หัวใจตัวเอง